มากินหมูกระทะไกลถึงสระบุรีเลยจ้า
แม่ว่าอีกแล้วคำไหนแล้วนั่นพรุ่งนี้
หมูเด้ง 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 ไม่รู้ หมูเด้ง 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 หมูเด้ง
ใส่ไปในเต้าหู้น่ะ
ไหน เดี๋ยว น้ำน้ำน้ำค่ะน้องมิว น้องมิวค่ะน้องมิวนะ
แล้วเรากินเสร็จหมูกระทะแล้วเก็บไงนะ เขามาเก็บเหรอ
เขาน่าจะ
กินผักไว้น้องมัด
กินค่ะน้องมิว ทำไมมันปูดอย่างนี้อ่ะ มันอันนี้อ่ะมันแบบ
ออกมันควรเอามาออกกัน เอาค้างไว้เอาค้างไว้แต่นะเดิน
ทำไปตรงนี้
ไปได้อยู่ไม่ร้อน
มึงจะถือว่าอย่างสั่นสิ
นี่ว่างไว้เลย
กระเป๋าเพื่อนั่นมันไปดู ไปนอนนู่นนะพี่ พี่มันกวนตีนวะ
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอะ มา ด ขนาดบ่แต่งตัวยังสวยกว่าแต่งอีก ไป ย่างไปนะคะอ้วนเฮ้ยมันเอาคนเดียว
ไป
อ้าว ค่ะเหรอ
มากินหมูกระทะ บรรยากาศดีจ้า ปฏิบัติการหมูกระทะข้างเตาแล้วนะจ๊ะ
อย่าดูดูก่อนเตามันเตามันดีปะเนี่ยมันคว่ำลงมาชิบหายอีก
ข้างเตาแล้วจ้ะ อ่าทำดีๆนะ ทำดีๆนะอ่าหมูกระทะจ้าหมูกระทะ
อยากกินตับอ่ะ อุ้ยทำไมดูเอียงวะ
มันยังไง
มันไม่คว่ำใช่ไหมขอคว่ำไม่อยากคว่ำมาทางกูแล้วกัน คว่ำไปทางที่มาครับ
ว่างก่อน กระดาษทิชชู่แบบกระดาษทิชชู่มาด้วย
อ่ะมึงจะดูว่ามึงจะมีปัญญาแค่ไหนอ่ะ
รีบเอากระดาษทิชชู่มาด้วยน้องมิวเป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้ว
อันแน่ไม่ได้แดก
รีบเอากระดาษทิชชู่มาด้วย
พักแม่ไม่ได้แดกจริงอ่ะได้แล้ว
โคตรจืด
กินตับดีกว่าวะชอบกินตับ ตับอ่ะ เอาตับไปต้ม
โคตรจืดไอ้เหี้ย
เป็นไร มันจืดหรือเปล่ามันไม่ได้รสชาติ
น้ำซุป
กูนึกว่าหมูมาเลย
หมูกระทะ หมูกระทะ ชม บรรยากาศน้ำไหลริมธาร บรรยากาศตอนกลางคืนจ้ากินหมูกระทะ กินหมูกระทะบรรยากาศน้ำไหลตอนกลางคืนบรรยากาศสวยงาม